มีอะไรกินนะ กินน้ำยา <laughs> ยาแม่ไปสระผมให้พี่กูมา ดูดิผิดปกติไม่ได้เลยไหม มือเหม็น น้ำยา น้ำยา ไม่มีอะไร น้ำยา ยานวด ยานวด กลิ่นผิดปกติอ่า ก็เดี๋ยวไปล้างใหม่ แปลกๆใช่ไหมล่ะ ไม่มีอะไร ไม่มียาพิษ <laughs> ไม่มีสารเคมี ไม่มีใครฉีดยาลงฟันเราหรอก ไม่มีอะไร เดี๋ยวไปล้าง เห็นไม่หมดใช่ป่ะ กินปลาหมึกมา อืมเขาให้กินมาก็ต้องกินนะนี่ ดูผิดปกติ กินผิดปกติ คนนี้ไม่ได้เลยหน่วย คุ้มกัน ขอบคุณครับ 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 มีคนอิจฉาหรือเปล่า เลี้ยงลูกได้อย่างนี้ไหมเนี่ย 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 โอ้ โอ้ยซบซบโอ้ โอ้ยลูก รักแม่รักแม่รักแม่โอ้โอ้โอ้อิจฉาปิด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 พอพอโอเค